โอเค ต่อไปจะเป็นการแข่งขันรอบ final นะคะ เป็นการเจอกันระหว่าง Karma Infinity นะคะ แล้วก็คุณเซตนะคะ ซึ่งแมตช์ทาง จี เอ็ม ได้ทำการรีเรียบร้อยแล้ว ผมจะมาดูทางฝั่งของคุณคาม่าก่อนนะคะ เป็นทางทีม A เป็นผู้เล่นจาก Vertigo นะคะ การแข่งขันจะเริ่มในอีก สิบ วินาทีนะคะ The match will start in ten seconds นะคะ แล้วก็ชุดที่คุณคาม่าสวมใส่ที่เมื่อกี้มีคนถามจะเป็นชุดของ t a b a c นะคะ จะเป็นชุด t a b a c การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วรอบ Final This is the final match. It's the match between Set and Karma. อ่าแล้วทางคุณคาม่าโดน ซี ซี ไปก่อนนะครับ แล้วโดน combo ต่อเนื่อง
ผมลืมเปิดไมค์ครับ โอ้โฮ
ใช่ครับ ผมก็ว่าทำไมคุณเงียบๆครับ
<chuckles>
ล้มแต่ไม่ถึงตายกลับมาได้
<chuckles>
โอเค ปั่นต่อเรื่อยๆ
แล้วโดน ซี ซี อีกแล้วครับ โดนจับไปอีกแล้ว คาม่าโดน ซี ซี สอง ไป แต่ว่าทำไมชิโนตีไม่เข้าฮะ
ล้มที่สาม
โดน ซี ซี อีกแล้วครับ คาม่า แล้วโดนสตันเป็น ซี ซี สอง ครับผมพยายามบินหาจังหวะ คาม่าต้องชิงทำ ซี ซี ให้ได้ฮะ เพื่อความมั่นใจฮะ เรียกความมั่นใจของตัวเองมาครับ ปีนไปหนึ่งทีฮะ แล้วโดน ซี ซี ไปอีกแล้วครับ เป็นรอบที่สี่หรือเปล่า
ใช่ครับ รอบที่สี่ครับที่ล้มครับ
ซีซีสอง ครับผม โห คาม่าเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ซี ซี ได้นอกวงด้วยครับ
ยังไงวัดไหมวัดไหม
คาม่า ตรงนี้
กลับเข้า safe zone ก่อน
โหไม่เข้าวงกันนะฮะ เรือคาม่าเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยฮะพยายามเลี้ยงครับ ระบำฝ่าความตายไปฮะ ผมดาบมรณะ ไม้หมดฮะ ความฝ่าความตายไปยังไม่ทั้งยังไม่คู่ คมดาบมรณะไปครับ คาม่า แล้วคาม่าโดนซีซีอีกแล้วครับ นอกวงด้วยฮะ โดนซีซีสองหรือเปล่า ไม่โดนฮะ แล้วโดนจับอีกแล้วครับคาม่า โดนซีซีสองเป็นสลบฮะ แล้วโดนดาสแมัชไปอีกหนึ่งทีฮะ จะโดนรีซีซีหรือเปล่า ไม่มีฮะ รีเซ็ตกันใหม่ ระวังโดนจับฮะ ตอนลงจาก ตอน landing ลงฮะ แล้วโดนคาม่าจับจริงๆฮะ ต้องวีไหมฮะ ไม่วีฮะ ซีซีสองไม่โดนฮะ ซีสองไม่ติดจังหวะนี้
อ่ากดแทแบกแล้วทางเซต ยกมือเมื่อกี้หันหลังยกมือ
เซตหกแกะเอ่อ เซตกดแฮร์แบ็กครับผม ทำไม่กดโทษโคนี่ครับผมไม่เห็น
<laughs> ผมเห็นคนยกมืออยู่
โอเคมีแทแบกนะฮะโคนี่บอกเซตยังจับใครยังจับใครไม่ได้ฮะนาทีสุดท้ายโอ้โหมันบีบหัวใจเหลือเกินยี่สิบห้าวินาทีเลือดพอๆกันครับผมยังไม่มีใครโดนติดซีซีน่าจะน่าจะเห็นเลือดกับความต่างจากเลือดจากการโดนซีซีอย่างนี้ฮะแล้ววีไปแล้วความว่าเหลือสิบวิสุดท้ายก็วีนอกวงอย่างนี้โดนกินเลือดอยู่แน่นอนครับผมเจอเซตกดวีหรือเปล่า
ห้า สี่ สาม สอง
เซตกดวีครับบินแล้วกดวีครับผม
หนึ่ง สี่สิบเก้า ห้าสิบ
เสมอโอ้โห
เอ๊ะ เสมอเหรอ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เสมอเหรอ
กะผิดไปนิดนึงฮะน่าจะทำ damage อีกสักหน่อยค่อยวีฮะ
ผมรู้ทางฝั่งของคุณเซตบ้างดีกว่า
เลือดเด้งทันครับคาม่าครับ
อ๋อเหรอ พอดีผมเห็น system สุดท้ายที่ค้างอยู่ สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอเค เรามาดูทางฝั่งทีม B กันบ้าง ทางฝั่งคุณเซตนะครับ เสมอคิวรีเลือด อ๋อ โอเค อันนี้เป็นการแข่งขันที่แมตช์ที่สำคัญมากๆนะครับ final match นะครับ ยังไงก็ช่วยกันดูได้ครับ
พี่หนอเลิกเคี้ยวถั่วลืมอ่ะปิดปิดไมค์อ่ะชอบลืมอ่ะแล้วโดนซีซีก่อนครับเซตตอนนี้
อ้าวทางเซตล้มไปก่อนอ่า
คาม่าเรียกเลือดจากเซตไปได้ครึ่งหลอดเลยนะฮะอุ้ยแล้วติดกันอยู่ตรงแง่งนี้ยังไงเอ่ยแดดออกมาก่อนครับ reset กันใหม่ครับเลือดเท่ากันดึงฮะชิโนตรงนี้แล้วบินมาอยู่บนขอนไม้ดึงฮะเลือดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันฮะที่สองนาทีสุดท้ายครับผมวงที่สองบีบเข้ามา
แล้วเขาไปอะไรกับตรงแง่งหินนี่เร็ว
มันเป็นจิตวิทยาฮะเขาเรียกว่าการแบบคล้ายๆว่าทำให้เสียสมาธิครับไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง
อืม อันนี้คู่ชิงชนะเลิศค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งแมตช์เสนอนะคะ เสมอนะครับ แมตช์แรก
จะเข้ามาตรงนี้ฮะ แล้วจับไปได้ครับเซตคาม่าล้มไปก็โดนซีซีสอง แต่ยังตีไม่เข้าก็เอ้าแต่ว่าดาวสแมัชออกนอกวงฮะ เอ้าก็โดนจับสวนโดนคาม่าจับสวนอย่างนี้ โดนซีซีสองไปอีกแล้วฮะต้องมีหรือเปล่าครับเซตระวังนะฮะโอ้โห แต่คาม่าไม่ต่อฮะ
การแข่งขันเหลือหนึ่งนาทีนะคะตอนนี้
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับวงบีบเข้ามาวงสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ยังไงฮะ พยายาม ระบำฝ่าความตายกันทั้งคู่แต่ไม่มีใครติดซีซีฮะ ระบำฝ่าความตายคนละทีกันอีกทีนึงฮะ
This is the final match.
สี่สิบ สี่สิบวิสุดท้ายครับผม มันยังไงก็ใครจะโดนจับก่อนก็ต้องมาดูฮะ สามสิบวิสุดท้ายก็คาม่าโดนซีซีก็วีไปเลยฮะ ถ้าหาวีได้เท่ากับวินนะฮะข้างหลังครับผม ดักวีไม่ได้ฮะแต่ว่าคาม่าเลือดน้อยกว่าฮะตอนนี้และคาม่าจับได้ตรงนี้ฮะ วีเขาก็มีนะเอาต้องไม่วีฮะโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรฮะ
สิบห้าวินาทีสุดท้าย
สิบสามวิสุดท้ายเขาไม่วีครับ พยายามไปบำบัดความตายไว้โอ้โหลุ้นมากๆฮะห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้สองวิสุดท้ายก็โดนจับฮะ
อ่าเสมออีกแล้วโอ้วันนี้เสมอสองแมตช์ติด
เสมออีกแล้วฮะ
<laughs> โอเค
สองราวเสมอเสมอสองสองราวไปครับ
so the second the second match draw เมื่อกี้ผมจับทางคุณคาม่าใช่ไหม งั้นผมจะไปคุณเซตต่อ ผมลืมว่าเนี่ยแมตช์มันมันตึงเกิน
เลือดจิ้งจอก ไม่มีคนขาย
หน้าห้องหินโบราณแล้วก็
ออกมาฮะเซตโดนจับตรงนี้
บนซ้ายไฮเดลครับ
แต่ยังไม่ติด ซี ซี สองฮะยังรีเลือดได้ไม่เท่าไหร่ น่าจะใส่กันรีซิตกันหรือเปล่าฮะ
อันนี้เป็นแมตช์ที่สามของการแข่งขันนะครับ รอบ final นะครับ This is the third match for final round.
ดึงอยู่ฮะ ชิโน่พยายามดึงตอนนี้ บินไปก่อนฮะ ยังไม่มีใครทำซีซีใครได้ก็ทำได้นะฮะ ซิดโดนซีซีไปซีซีสองไปสลบฮะแล้วดาวสเมัทไปอีกทีนึงฮะ ต้องเฟดตัวออกมาครับผม เอาก็ ซี ซีคาม่าได้ครับจาก skill แล้วบังปากความตายแล้ว ซี ซี สองคาม่าเกือบตายฮะ แต่ว่า ซี ซี ส่วนได้แล้วคาม่า เรียกวีได้หรือเปล่าไม่ไม่วีทั้งคู่ฮะเลือดเหลือเท่ากัน คู่นี้ดูเดือดฮะ หนึ่งนาทีสี่สิบวินาที แล้วจับไปแล้วเขาเซตตรงนี้ พยายามบินหาบิน ดึงก่อนนะฮะเพราะว่าจับไปแล้ว น่าจะประมาณสักห้าวิจะมีจับอีกทีนึงครับชิโน แล้วจับจริงๆครับผม แล้วซีซีสองได้แล้ว reset ซีซีครับผมไม่ reset ซีซี down smash ครับก็ต้องวีไปฮะ
คาม่ารีไปแล้วนะคะ
อามาวีครับต้องดักวีได้หรือเปล่าฮะ ไม่ทันฮะดักวีไม่ทัน แล้วท่าเดียวกันมาตรงนี้ ลองละพา คมดาบมรณะไปตรงนี้ยังไม่เจ็บเท่าไหร่ฮะ เลือดได้เปรียบมากๆฮะตอนนี้ชิโน หรือเซตแล้วทำซีซีได้ตรงนี้ไม่มีวีด้วยครับคาม่าหนึ่งศูนย์
เป็นทางฝ่ายคุณเซตนะครับที่ได้แต้ม ไปก่อนนะครับ เป็นแต้มจากแมตช์ที่สามนะครับ โอเค ผมจะไปดูทางฝั่งของคุณคาม่ากันบ้างดีกว่า So the third match point belong to Set. โอเคผู้เข้าแข่งขันพร้อม
ออกมากันแล้วที่ราวที่สามครับผมเอ้ยราวสี่ดิ
รอบที่สี่
โอเคก็จับเลยฮะคาม่าตรงนี้ จับชิโนได้เป็น เป็น first นะครับ first grab แต่ชิโนยังไม่วีฮะ ชิโนดึงครับ พยายามหาซีซี สรุปถ้าอิงจากอาชีพที่แล้วคือเขาต้องชนะสี่ใช่ไหมไม่ว่าเสมอกันขนาดไหนต้องชนะสี่
ใช่
จำไว้นะฮะ
<laughs> เสมอไปเพราะว่าสองสองแมตช์แรกเสมอเลือดนะ
เขาโดนจับอีกแล้วฮะชิโน ตรงนี้ซีซีสองได้แล้วดาวสแมัชไปถึงต้องมีหรือเปล่าโอ้โห
ยังไงยังไงอ๋อ
จิตใจทำด้วยอะไรฮะไม่ยอมกดวีกันฮะกดวีกันตอนห้าเปอร์สุดท้ายฮะ พยายามไล่เขาคาม่าชิโนเขาดึงครับผม ควงไปฮะ ควงระบำฝ่าความตายไปทั้งคู่ฮะยังไม่ติดซีซีฮะ ผมดาบมรณะไปไม่โดนฮะคาม่า แล้วซีซีได้ครับคาม่าตรงนี้ แล้วเขาไม่มีวีด้วยครับได้ไปหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ได้ฮะ ชิโนยังแข็งอยู่ฮะแล้วทำซีซีได้ด้วยครับจากคลาสแรกครับผม ทำซีซีได้จากพีเอาเวครับแล้วทำดาวสแมัชได้แล้วคาม่าโอ้โห เลื่อนเหลือไม่ถึงห้าเปอร์ถึงจะวีกันครับอะไรกันครับเนี่ยแล้วโดนดักวีครับเรียบโอ้โหไม่ได้ฮะเดินเหมือนจะโดนดักวีแต่ว่าคาม่าจับส่วนได้ครับ แล้วดาวสแมัชไปอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังไม่ตาย ถึงกันไปไหนฮะ นาทีสุดท้ายวงวงสุดท้ายบีบเข้ามา วงสุดท้ายบีบเข้ามาตรงนี้ มือสั่นทั้งคู่แต่คาม่าโดนจับไม่มีวีครับผมเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไม่ติดซีสอง
อ้าว
เรียบร้อยโดนเทรดฮะโดนตามเทรดครับผมสองศูนย์
สำหรับแมตช์ที่สี่นะคะ แต้มจะเป็นของทางฝั่งคุณชิโนเซะนะคะ คุณเซตนะคะ เราดูทางฝั่งของคุณเซตชิโนเซะกันบ้างดีกว่าในแมตช์ที่ห้านะคะ So the first point belong to Set. ตรงนี้เป็นการแข่งขันในแมตช์ที่ห้าแล้ว ของรอบ final
เปิดประตูออกมาดูเชิงกันก่อนตรงนี้
เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เปลี่ยนชุดครับเป็นเดดพูลครับเอาจริงครับผมแล้วทำซีซีสองได้ฮะเป็นสลบ แล้วดาวสแมัชได้หรือเปล่าโอ้โหดาวสแมัชได้แต่ว่าเขาไม่เห็นฮะ เลือกที่จะถอยออกมาก่อนเพราะกลัวโดนจับสวนฮะ ควงกันไปก่อนตรงนี้ฮะ เลี้ยงซุปอาร์มไปครับเป็นเดดพูลแล้วฮะ เดดพูลร่างผู้หญิงฮะ ชื่อว่าอะไรไม่แน่ใจ
มีคนบอกว่า Lady Pool เมื่อกี้
เลดี้พูลใช่ไหม โอเคฮะเป็นเลดี้พูลฮะ เลดี้เลดี้พูลพยายามดึงออกเหมือนเดิมฮะผมชิโน คาม่าพยายามระบำฝ่าความตายเข้ามา แล้วก็คมดาบมรณะมาครับบินว่อนเลยครับบินทั่วนะฮะ เลดี้พูล ยังเลี้ยงซุปอาร์มกันอยู่แล้วก็โดนจับไปครับเลดี้พูตรงนี้แล้วสี่สี่สองได้ด้วยครับคาม่าต้องวีครับเลดี้พู วีมาตรงนี้โดนดักวีหรือเปล่าโอ้โหเกือบโดนดักวีไอเฟรมทันฮะ จะแก้เกมยังไงครับเลดี้พู ต้องลอยเขาออกมาลอยเขาหิวฮะ แล้วลอยได้ด้วยก็จับข้ามกำแพงเขามีแต่นักร้องข้ามกำแพงที่จับข้ามกำแพง มันยังไงฮะ เขาอยู่ข้างล่างเขาจับขึ้นมาได้ฮะ
อ่าแพ้แบกเรียบร้อย
ก็แทแบกมาแล้วฮะ เซตครับผมเลดี้พูแล้วโดนจับอีกแล้วครับแทแบก แล้วนอกวงด้วยครับเรียบร้อยครับผม
อ่า
หนึ่งต่อสองตีตื้นมาฮะ
ในการแข่งขันแมตช์ที่ห้านะคะแต้มจะเป็นของทางคุณคาม่านะคะ รอบนี้เราจะไปดูทางฝั่งของคุณคาม่า
รู้สึกว่าเซตนี่กดแทแบกยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยฮะแทแบก
สองรอบสองรอบแล้วไหมเหมือนเมื่อกี้รอบนึงพอกดช่วงท้าย
ใช่ฮะรอบแรกกดไปก็เสมอครับรอบนี้กดกดก็แพ้ครับ อันนี้ต้อง
ต้องต้องอาจจะต้องกะจังหวะบางที พอกดปั๊บแล้วโดนแล้วโดนจับสวนปุ๊บ
ใช่ฮะอาจจะต้อง
เราดูการแข่งขันในแมตช์ที่หกกันหกไหม
มาดูกันว่าเซตจะแก้เกมยังไงฮะ แต่ตอนนี้เซตนำอยู่นะฮะสองหนึ่ง เซตขออีกสองวินครับเป็นแชมป์ครับผม เอาไม่ได้เป็นเลดี้พูครับแล้วโดนจับครับผมเซต ซีซีสองก็ต้องวีเลยฮะ รีเซ็ตกันใหม่ครับ ที่เลือดเท่ากัน แต่เซตโดนซีซีอีกแล้วไม่มีวีนะฮะตรงนี้แล้วตายไปเลยครับโอ้โหสองเท่า
สำหรับแมตช์ที่หกนะคะแต้มจะเป็นของทางฝั่งคุณคาม่านะคะ ต่อไปเป็นแมตช์ที่เจ็ดแล้วผมจะไปดูทางฝั่งของคุณเซตกันบ้างสลับกันไป
เป็นเรื่องฮะนำไล่มาสองเท่าแล้วฮะ
การแข่งขันมันมันเหมือนกับของตอนเศษเลยไหมเสมอก่อนสอง แล้วก็นำมาก่อนสอง
อืม
<laughs> แล้วก็ตีตื้น โอเค รอบที่เจ็ด
ต้องชนะสี่วินนะฮะ จี เอ็ม บอก สอง สาม สี่ ห้า หก แต่ว่าเกมเนี่ยพอมันจะจบแมตช์ก่อน
เกมนี้เป็นเกมที่เจ็ด
พอเกมนี้เสร็จอะจบจะจบแมตช์ก่อนใช่ ต้องคีย์ห้องใหม่ฮะ แล้วทำ ซี ซี เซตได้อีกแล้วครับ คาม่า แต่ทำไมรอบนี้ตีไม่เข้าหรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจว่ามีการสับเซตกันหรือเปล่าก็จับไปแล้วครับคาม่า แล้วต้องวีหรือเปล่าเซต ยังไม่วีฮะ เซตโดนจับอีกแล้วครับผม ซี ซี สองไปเป็นสลบอีกแล้ว แต่ยังไม่ ไม่วีครับ โอ้โห แข็งฮะ น่าจะเปลี่ยนของมาหรือเปล่าฮะ
นอกจากเปลี่ยนชุดแล้วก็อาจจะเปลี่ยนของด้วย
ใช่ฮะ เวลาชีวิตเยอะเหลือเกินฮะ ตรงนี้ เข้าสู่นาทีที่สองแล้วฮะ วงที่สองบีบเข้ามาพยายามเทมซีซีครับผม ต้องทำซีซีเขาให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจแล้วโดนจับข้ามกำแพงบ้างครับ คาม่าจับข้ามกำแพงครับผม แล้วซีซีสองติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ มุมกล้องบังฮะ รีเซ็ตกันใหม่ ยี่สิบ อีกยี่สิบวิจะเข้าสู่นาทีสุดท้ายครับ ควงระบำฝ่าความตายไปไม่โดนซีซี แล้วตรงนี้เอ้าเหมือนเดินหรือเปล่าฮะ แต่ลุกขึ้นมาได้ฮะ ไม่ ไม่ติดซีซีสอง ตามในซุปอาร์อยู่ก็ทำซีซีได้ฮะตรงนี้ แล้วเลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ต้องวีหรือเปล่าคาม่า คาม่าไม่วีแล้วก็ซีซีส่วนขึ้นมาฮะ เซตต้องวีครับ
ยังไงยังไงยังไง
โอ้โหไม่วีครับโอ้โห
แปดเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
เลือดเหลือห้าเปอร์ไม่วีฮะ
แต่เวลาการแข่งขันยังเหลืออีกสี่สิบวิ
เซตยังใจแข็งอยู่ฮะตรงนี้ เหลืออีกสี่สิบวิสุดท้ายครับผมแต่เลือดเซตเสียเปรียบอยู่ฮะตรงนี้ แล้วโดนจับไปแล้วคาม่า
อ้าว
โอ้โห ต้องวีครับ
ทางคุณคาม่าเป็นฝ่ายวีไปก่อน
ถ้าเซตดักวีได้นี่คือชนะฮะ คาม่าต้องรีบเข้ามาแล้วโดนซีซีสวนเลยฮะตรงนี้เป็นสามสองหรือเปล่า แล้วสิบห้าวิสุดท้ายเอาโอเคครับเซตวีครับ
เอา วีทั้งคู่
สิบวิสุดท้ายแล้ววีตรงนี้
ออกตามหาแล้ว
แล้ววีในวงครับแต่คาม่าอยู่นอกวงตอนนี้เซตได้เลือดเยอะกว่าห้าสี่วิสุดท้าย
สอง หนึ่ง
บินไปแล้วฮะ
ศูนย์
เรียบร้อยได้สามสองครับผม
อ่า
เหลืออีกรอบนึงฮะ
เลือดสี่สิบแปดกับเลือดเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ทางฝ่ายฝ่าย B เป็นฝ่ายได้แต้มใช่ไหม
ยังไม่จบฮะเหลือเกมนึงฮะถ้าถ้าอิงจากอาชีพที่แล้วเหลือเกมนึงฮะต้องชนะสี่ครับ
Current score Adventure Karma two win Adventure Set three win The match will continue until one Adventure reach reach four win คุณคาม่ามีสองแต้มนะครับ คุณเซตมีทั้งหมดสามแต้มนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมา ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมจับทางฝั่งคุณคาม่าไปแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมค่อยสลับอีกทีหนึ่ง การแข่งขันจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะมีผู้ชนะทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ประกาศโดย จี เอ็ม Beetle นะครับ โอเค คุณคาม่ามีอยู่ สอง คะแนน แล้วก็ทางคุณ เซตมีอยู่ สาม คะแนนนะครับ ถ้าคุณเซตชนะรอบนี้ก็คือเรียบร้อยเลยนะครับ
ได้อันดับที่หนึ่งไปฮะ <coughs>
แต่ว่าผมไม่สามารถเปลี่ยนได้ ไม่เป็นไร งั้นคงจับคุณคาม่าต่อไป
เปลี่ยนได้นะกดรัวๆ
เมื่อกี้
กดรัวๆปุ่มไหนก็ได้ลองกดดูมันจะสับกันอยู่สองปุ่มนั่นแหละ
<laughs> กดไม่ไป
ได้ไหมไม่ไปหรอ
ไม่ได้ช่างมัน เดี๋ยวหลุด
ระวังฝ่าความตายไปก่อนฮะคามาพยายามไล่ฮะแต่เหมือนเซตนี่จะถอยรอตั้งรับรอเคาน์เตอร์ฮะเอาทำซีซีได้ครับคามาตรงนี้ทำแต่ว่าตีไม่เข้าซีสองไม่โดนฮะแล้วจับได้อีกทีหนึ่งฮะไม่ทราบว่าจะซีซีสองได้หรือเปล่าเพราะมันใกล้เคียงกันมากฮะต้องทำซีซีใหม่ฮะเอาแล้วโดนซีซีตอนแล้วต้องปีนหรือเปล่าฮะต้องปีนเขาเซตซีสองไม่ติดแต่ว่าคามาเลือดเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเอาโดนจับข้ามกำแพงแล้วครับคามาตรงนี้แล้วซีสองไปตรงนี้ต้องมีหรือเปล่าไม่วีครับคามายังแข็งใจไม่วีอยู่ฮะคมดาบมรณะคมดาบมรณะครับคือถ้าล่างล่างขวาฮะของหลัน
ตอนนี้
อเวก
คุณคาม่ามีอยู่สองแต้มนะครับ แล้วก็คุณเซตมีอยู่สามแต้มนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าทำไมแต้มรีนะครับ พอดีว่าการแข่งขันมันเกินเจ็ดแมตช์ อ่า ตัว system มันน่าจะรี
เข้าสู่นาทีสุดท้ายครับผมวงสุดท้ายบีบเข้ามาแล้วคาม่าจะแพ้ไม่ได้ฮะจะเสียแชมป์ฮะผู้เสียแชมป์ไม่ได้ดิจะได้ที่สองฮะ โดนซีซีเพราะคาม่าตรงนี้ต้องวีครับผม
สามสิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ
เอาแล้วต้องวีมานอกวงอย่างนี้เขาไม่ตามฮะเซนไม่ตามฮะรอให้บินเข้ามาโอ้โหกว่ากว่าจะบินเข้ามาเลือดเหลือนิดเดียวฮะเอาก็ออกนอกวงไปอีกทีนึงเลยเรียบร้อยครับผมได้แชมป์ฮะ
บีบหัวใจเหลือเกินโอ้โห
เซตครับผม
ทั้งคู่ครับ ทั้งคู่ครับคนทั้งคู่ครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่หนึ่งในสายอาชีพรันนะคะ ก็จะเป็นคุณเซตนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ก็จะเป็นทางคุณคาม่านะครับ แล้วก็ที่สามก็จะเป็นคุณอากรายเอมิเรียนโนแมน ที่สี่จะเป็นคุณอาเวตอาริยาศักดิ์นะครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะทุกท่านนะครับ